กดไลค์รัวๆไผ่น้ำตาลปล่อยซีนหวานทะเลเป็นสีชมพูโรแมนติกที่สุดไผ่น้ำตาลปล่อยซีนหวานสุดโรแมนติกน้ำทะเลกลายเป็นสีชมพูหวานเจี๊ยบไปเลยทีเดียวเป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่หลายคนลุ้นข่าวดีมาเห็นงานวิวาห์สำหรับคู่รักมาราธอนไผ่พาทิตกับน้ำตาลพิจักขณาที่ระยะหลังมีภาพหวานๆคล้ายพรีเวดดิ้งออกมาให้เห็นบ่อยมากๆจนหลายคนแห่กดไลค์ให้กับความหวานที่พุ่งปรี๊ดอยู่อย่างต่อเนื่องล่าสุดไผ่น้ำตาลหวานไม่แผ่วปล่อยภาพสวีทกลางทะเลออกมาให้คนโสดทั้งหลายมองเหม่อลอยเล่นต้องบอกว่าภาพเซตนี้โรแมนติกสุดๆไผ่เดินจับมือน้ำตาลอยู่ริมทะเลเหมือนซีนตอนจบในละครเลยทีเดียวแต่นี่คือความหวานในชีวิตจริงมากๆยกตำแหน่งคู่ข้างรักไปครองในชั่วโมงนี้ให้ไปครองเลยภาพสวยๆสุดโรแมนติกนี้น้ำตาลได้เขียนแคปชั่นไว้ว่าทะเลสวยมากแต่เธอมันร้ายแอดไผ่พาทิตเดินเล่นถ่ายรูปแล้วอยู่ๆทะเลก็หายวับไปกับตาเรียกว่าพีคตอนจบไปเลยก็ไม่รู้ว่าภาพเบลอๆที่ไม่ชัดนั้นภาพตัดคือน้ำตาลล้มไปนอนแช่น้ำทะเลหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้และสัมผัสคือกลิ่นอายของความรักฟุ้งเต็มชายหาดไปเลยจ้าขอขอบคุณภาพพี underscore น้ำตาลไผ่พาทิตภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ